สวัสดีครับ พบกับช่อง CTC Chalee Thailand Channel นะ ก็นะทุกคนเราก็จะมาเล่น 200 แบบผู้เล่นใหม่ก็คือโหมด medium นะ โหมดนี้ยากขึ้นยากขึ้นเรื่อยๆเลยนะทุกคน ก็ผมจะใช้เซตนี้ในการเล่นนะ ผมจะไม่ใช้ Large Speaker ละ ผมเคยเล่น ผมเคยลองเล่นละ ขนาดมี medic ช่วยยังไม่ไหว โอเค ผมก็เลยต้องเปลี่ยนเป็น Large Camera นะ อาจจะเสียงดังกึ่งก้องหน่อย เพราะมันตุ้มตุ้มตุ้มจริงนะ ผมก็จะลงแบบ อะไรดี เอาเป็น Toilet HQ ก็แล้วกันนะทุกคนเริ่มกันเลย พอเราถึงแล้วเราก็ต้องเลือกโหมด medium นะ โหมดนี้เป็นโหมดประจำเราเลยหลายหลายครั้งละ เตรียมดักวางเฮลิคอปเตอร์นะ วางประมาณนี้ เออ แล้วเราก็auto เลย แบบชิวๆ เสียงเหมือนแอร์ ผู้เล่นใหม่จะไม่ค่อยมีพวกตัวเติมอย่างเช่น Scientist ผมก็เลยไม่ใส่ อัพครับ ถ้ามีเงินอัพนะ เหมือนเราเล่นรถอะเออ ตอนนี้แบบ สอนเล่นไม่มีอะไรทำในโหมด medium โอ้ นานเอาเรื่อง เอาตังค์ 300 มาให้ฉัน ได้ตังค์ค่อนข้างยากเลยนะโหมดนี้ วันต่อไปผมอาจจะทำเอา Speaker Man normal ก็คือตัวสตาร์ทเริ่มต้นของเรา อาจจะไปลง easy ก็ได้ ไม่รู้ว่าตอนนี้ผ่านหรือเปล่านะ เพราะว่าแต่ยังจำได้อยู่ผมเคยเล่นผ่านครั้งหนึ่ง แต่ถ้ามันอัปเดตแบบเพิ่มมอนนิดๆหน่อยๆผมก็ไม่รู้ว่าชนะไหม เอาไปเลย เราจะวางสามตัวนะ เพราะว่าสองตัวมันยื้อไม่ได้ มอนตัวเล็กตัวน้อยนี่เต็มเลย พอวางเสร็จแล้วก็วางเลยนะ วันนี้เบื่อมาก เฮ้ยเบื่อจริง ไม่มีเพื่อนมาเล่นอ่ะ เออ คนมันเบื่อน้อง โอเค แล้วก็ให้มอนมันถูกฆ่าแล้วก็เอาเงินมาให้เราในการอัพ เออ ลืมปรับเป็น last ทุกคนเนี่ย ไปที่ target อะที่ผมเคยสอนอะปรับเป็น last ทั้งสองตัวเลย เนี่ย ไอตัวเนี้ยหน้าโคตรน่าเกลียด เอ๊ะ ปรับเป็น first ก่อนดีกว่า เพราะว่า ไอ้นั่นมันมาแล้ว พอเราอัพเสร็จปุ๊บ เราก็จะวางไว้ตรงนี้ โอ้ stun ทำไมชั่ว เออ เนี่ยไอ้ดีเจมันเลือดเยอะหน่อย ก็เลยต้องวางสามตัวเพราะสองตัวผมเคยเล่นละ ดีเจนี่มันเลือดเหลือกระปิดหนึ่งอ่ะ มันเสียเวลา พอเราวางเสร็จเราก็วาง Large Camera พร้อมกับ Medic เลยนะอึบปรับเป็น last ผมจะให้เฮลิตัวนี้ปรับเป็น last ตัวเดียวนะ เพราะว่าตอนนี้wave หลังๆ มันเริ่มโหดแล้วทุกคนสองตัวนี้อย่าปรับเป็น last ปรับเป็น first เพราะตอนนี้มอนแบบ มันเริ่มยืนไม่ได้แล้วทุกคน ผมก็จะวาง Large Camera ประมาณตรงนี้นะ ตรงนี้เอาเป็นตรงนี้ดีกว่า อัพ300 600ก็ใกล้เวล max แล้ว แล้วก็อัพ800นะทุกคน แล้วพอเราวางเสร็จปุ๊บเราวาง Medic โอ้ยค้าง วาง Medic ข้างๆนะ ยังไม่ต้องอัพนะ เดี๋ยวมันจะมีประโยชน์ภายหลัง ค่อนข้างแพงเลยนะ Large Camera ตอนนี้ยังชิลอยู่นะ แล้วก็อัพ ตุยเย่ ยังโหด เราอัพให้ถึงเลเวล2กันนะ ถ้าเราวาง Large Camera สามตัว แล้วก็วางอีกตัว แล้วเราก็เก็บตังค์ 1,000 นะ ให้ประมาณนี้ วางแค่ประมาณนี้ก่อนแล้วเราก็จะวาง large camera ตรงนี้ เพราะเดี๋ยว vacuum Skibidi จะมาแล้วนะ โอ้โห ยังไหวเลย วางแค่สองตัว แล้วเราก็จะอัพ เราอย่าเพิ่งอัพ medic นะ เออ อัพ medic เลยผู้ผิด เออ เก็บตังค์400เอ้ย4,000ดิ เออ400นี่เวอร์เวอร์ จริงด้วย เป็นไปตามแผนก็คือไอเฮเลียผมต้องวางสามตัวสองตัวปรับเป็น first ตัวหนึ่งปรับเป็น last แล้วก็วาง เสียงดังไหมทุกคน เดี๋ยวผมหรี่เสียงให้ คนไหนนะผมลืมไปว่าเออคนไหนที่เล่นคอมอะไมค์มันจะดังหน่อย ขอโทษทีนะทุกคน ขอโทษจริงๆ แล้วก็วาง large camera ตอบเติมนี้ไปเรื่อยๆจนหมดเลย จนตัวเต็มอ่ะเออ เป็นไปตามแผน ทุกคนตัวตันแล้ว โอ้โห ดู vacuum ดิ ยังไหว เฮ้ย ไม่แน่อาจจะไม่ไหว อือหือ กูเกลียดไอ้ตัวที่ทำให้กู sleep เอ้ย วาง medic สองตัวนะ โอ้ วางไม่ได้ ลืมไปตัวตัน ไม่ต้องวาง medic สองตัว วาง medic ตัวเดียวน่าจะยื้อได้อยู่ โคตรโคตรมันอะเสียงตรุมเลย ทุกคนคิดว่าลงไหวไหม เพราะผมก็ยังไม่ได้ทดลองเลยนะ ถ้าไหวนี่เยี่ยม แล้วรถเป็นน้ำบอกเลย ให้ปรับเป็น large ดีกว่า พวกบอส turret มันจะหลุดมา โอ้โหเฮ้ยไม่แน่อาจจะไม่ไหว แต่ที่รู้ๆก็คือโคตรค้าง ปิด auto ก่อนก็แล้วกัน ปิด auto wave 29นะ ค้างจัดดูท่าน่าจะไม่ไหวจริง ๆ อ่ะ งานเยอะมาก large camera กับหมอ ทุกตัวงานเยอะ หลุดไปแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย ทุกคนไหวไหมเนี่ย สวย โอ้โห ข้างหน้ามันมาก แล้วนั่น ต้องใช้ legend ป่ะเนี่ย จะลงไหวเนี่ย แบบ easy เลยเนี่ย เนี่ย ผมยังไม่ไหวเลยเนี่ย โอ้โห ยากจริงทุกคน โหมด medium ไม่ใช่โหมดผู้เล่นใหม่อีกต่อไปนะอ้ายโอ้โหผมคิดว่าต้องใช้ legend จริงทุกคนที่เนี่ยผมก็ป้อมผมนี่ โอ้โห ตอนนี้เครียดมาก เรื่องว่าผู้เล่นใหม่จะเล่นได้ไหมนะ ไหวอยู่มั้งผมเป็นคนเฝ้าแถวหลังและดู อาการกัน สถานการณ์แย่มากเลยตอนนี้ โอ้โห มันไม่ใช่โหมด medium ธรรมดาละ แม่งโหมด legend โอ้โห ยากจริงทุกคน ยากแบบของจริงเลย ตอนที่ผมเล่นแรกๆโคตรง่ายเลย ตอนนั้นน่าจะยุคเก่านะ โอ้โห เก๋าจัด ขายทุกคน แล้วเราก็จะไปย้ายในการวางไอ้พวกลาคาเมล่าที่เหลือ โอ้โห จะเอาอะไรล้มช้างบ้าเนี่ย เกิน อย่า โอ้ก็นึกว่าแตก โอ้โห ไม่ใช่แล้วทุกคน ไม่ใช่โหมดผู้เล่นใหม่ละ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บาย